มิดๆไปบางหันก็เข้าดีอยู่เดะ
อืม
เล่นบักบ่บอกเล่นบักบ่เว้ากัน
อ๋อ
ได้
เล่นบักบ่เว้ากัน
คุณแม่ได้มาจากความฝันบ่ค่ะ
บ่ฝันนางยางมาพ้อโลด
หืม
พ่นน่ะ
โอ้ย
เป็นโตเลยบ่
ยางมาพ้องวดนั้นว่าตู้ว่าซั่นไปซื้อเอาแม่สิบหกสิบเจ็ดน่ะ
อืม
นั่นเห็นบ่หั่นผู้ใดมาลักเขียนไว้เนาะบัดนี้
ค่ะ อืม
แม่นคุณแม่เราบ่แต่ก่อนก็บ่เคยมาถ่ายเราบ่เคยฝันมีแต่เห็นเป็น
แต่ก่อน แต่ก่อนหนองโน่
เรามีเส้น
โตโลด
อยู่นี่เด่น
อืมมีแต่เห็นเลย
บ้านนี้รถ
โน่อยู่นี่เป็นคุ้ม
อืม
ตายใจว่าบัวว่าซั่น
ครับ
ตาน่ะว่าบ่ม่วนบ่ว่าน่ะ
ค่ะ
ไปเอา
ครับ
ไปซื้อก็บ่ได้ดอกว่าซั่นแม่นความเราเขาบ่ขาย
ไปเอา ซับหน่อไม้อยู่เบื้องหอเพิ่นนี่เสียมนี่
อืม
<laughs> ว่างปั๊บสิบ่เห็นแล้วเด้คันบ่ขอ
มื้อนั้นก็ กับเสีย
อืม
ปีดาเพิ่นมานี่ก็เลยว่า
ร่วมเพิ่น
เสียเสียเบิ่งดูหั่นน่ะข้อยว่าตัวนี้เลขหาแน่นอน
จ้ะ
แต่ว่าตัวนี้เป็นเลขสามก็ได้ เป็นเลขศูนย์ก็ได้ เป็นเลขแปดก็ได้ แล้วแต่เจ้าสิจัดการเอา
ค่ะ
งวดนี้บ่คุณแม่
บ่งวดวังหั่น
โอ้งวดที่ผ่าน
งวดบางหาศูนย์
อืม
มาครับ
นั่นบ่แม่
แม่น
ข่าวความหลังเนาะครับเนาะ
อืม
อืม
เราเว้าสู่ฟัง
อืม
เพราะว่าเฮาก็
เราจะฟัง
แล้วเว้าเรามาไถนาได้เรามาใส่
บ่ได้มาทุกงวด
อ่า
สวนให้
ครับ
ค่ะ
เว้าเรื่องเก่าให้ฟัง
เราบ่ได้มาโดนเนาะ
เออ
อืม
งวดบางหาศูนย์นั่นก็เข้าเนาะแม่เนาะ
แม่น
งวดก่อนไปหันหกหนึ่งเนาะหกหนึ่งกับอัน ตัวใดเหรอเข้าบ่จ้ะ
สิบหกสิบเจ็ดเขา
เข้า อื
ที่
สิบหก
ม
โอ้
สิบเจ็ด
บัดนี้แต่น้ำเสียก็บ่โทรมาถามดิโตก็บอกแต่ตานี่ละไปไปซื้อไปไปได้แม่ตาซั่นนั่น
<chuckles>
ค่ะ
เลขกันสิบหกสิบเจ็ดขึ้นอยู่หั่นเห็นบ่ซั่น
โอ้เห็น
บ่ซั่นไปซื้อก็บ่ได้ดอกซั่นแล้วว่า
เห็นเป็นตัวเลยเนี่ย
เห็นเป็นตัวนี้แล้ว
โอ้
เดี๋ยวย่างไปย่างไปเลี้ยวไปเลี้ยวมาเห็นโลด
เดี๋ยวไปเห็นเลย
แม่น
<chuckles> เออแปลกเนาะ
ผู้ใดมาลักเขียนไว้บาดนี่ว่าซั่น
ค่ะ
อืม
แม่เล่าก็
แต่ว่าแต่งวดนี้นี่บ่ทันได้บ่ทันได้หยังเดะงวดนี้บ่ทันได้หยังบ่ทันเบิ่งหยังพร้อม
มีเส้น บ่ทันเห็นบ่แม่
บ่บ่ทันเบิ่งหยังพร้อม
บ่ทันเบิ่งบ่ทันนิมิตบ่ทันฝัน
ฝันแล้วค่ะ
ฝันแล้ว เออเอาฝันนี่ล่ะแม่
อืมเอาฝัน
ฝันว่าตาเนียงแหมตาสิน
ครับผม
ตาเนียงเนี่ยเราเราเอาอันหินหินลูกรังเนี่ยเข้าบ้านเราบ่บ้านเราบ่อยู่หั่นเดะอยู่ซื่อบ้านยางหา
อืม
อันฝันคักฝันแน่เนี่ย
ค่ะ
เราเลยสูงสูงโอ้ตาเนียงมันสิพังลงมานี่เด้ใส่หนทางดิคันพังมานี่ข่อยมากวดเอาคักๆเด้มันใกล้บ้านข่อยว่าซั่นมาข่อยสิเอาแป้นมาอัดไว้อยู่ว่าซั่นเพิ่นก็ตีแป้นอัดไว้ถ้าเบิ่งจักหน่อยมันก็พังลงว่าซั่นบัดนี้ก็เลยเราเราเอาหินลูกรังเนี่ยไปปั้นปั้นพระพุทธรูปใหญ่ปางสมาธิ
ค่ะ
นี่เราว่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 านิมิตเห็นแท้แน่นอนนะเนี่ย
อืม
คักแต่ว่าบ่ทันเบิ่งตัวเลข
อืม
แต่เพิ่นมามื้อก่อนนี่ก็ว่าสิไปเบิ่งให้เพิ่นก็บ่ได้ไปเบิ่ง ยังบ่ทันเบิ่งเดี๋ยวนี้
ค่ะ
บ่ได้ไปเบิ่งซะบ่ล่ะแม่บัด
<laughs> อยู่ใส่จับแม่ถ้าไปเบิ่งอยู่ไกลบ่
ว่าอันที่สิไปเบิ่งนี่สิเบิ่งหนังสือ
โอ้โห
อืม
โอ้หนังสือ
ยังบ่ทันเปิดเบิ่งให้เพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้
เออ
แต่ว่าตัวเลขตัวเลขในใจนี่มีไปบัดนี้คุณแม่ตัวเลขในใจ
คันข้อยได้ข้อยสิโทรมาโลด
อืมอืม
ตอนนี้
มีตัวมากในใจแล้วไปแม่
โอ้
เอา
คือเห็นเห็นลีดแหลดอยู่นี่คือ มีสามอยู่บน มีเจ็ดอยู่ล่าง
อืม
สามบนเจ็ดล่าง
สามบนเจ็ดล่าง
อันนี้เป็นเลขวิ่ง
คือมัน อันนี้เป็นเลขเจ็ดนี่อันนี้เลขเจ็ดนี่เลขสามมันนอนอยู่ทั้งหัว
ค่ะ
อื
อืม
ม
เอาเป็นเลขวิ่งได้บ่แม่
จักจักอย่างมันกับ คันแม่นเพิ่นผู้นี้นี่ บอกเลขตัวเดียวตลอด
ค่ะ
แต่ใดมา
เพิ่นเพิ่นผู้นี้คือผู้ใดคุณแม่
นั่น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 
หืม
ใช่ล่ะ
นั่นเห็นบ่ดูเจ้าไปส่องดูน่ะต้นอันแดง
ใช่ อ๋อ
นี่บ่
ๆเออ
ต้นแดงๆอ่ะ
โอ้ต้นบกต้นบก
ต้นบกหั่น
เอาเดี๋ยวค่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทุกงวดเลยหั่นเพิ่นหั่น
ฟังตัวเลขกันครับ
อืม
ขันเสียวตัว
โอ้มันจอมปลวก
ฟังเห็น
เดียวนี่
ความนั่น
ตัวใดก็คือตัวนั้นแหละวะดิ
ต้องบกแดงบ่ถือ
อืม บ่พลาด
เบิ่งเอาเลยหมู่เจ้าเบิ่งเอาโลดหมู่เจ้าว่าตัวใดคือตัวนั้นล่ะ
ค่ะ
อืม
มือเพิ่นมามันขึ้นจังซี่
โอ้โห
บ่
อ๋อสามอยู่บนเจ็ดอยู่ล่างที่คุณแม่โอ
แม่นแม่นแม่น
สาม้บนเจ็ดล่าง เอาไปเป็นเลขวิ่งก็ได้เด้อ
เออเอาไปเป็นเลขวิ่งไปเป็นแนวทาง
ค่ะกับอัน ผู้ใดได้ตัวใดมีอย่างในในใจมาจับตัวของคุณแม่ไปใส่ก็ได้เนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
เออซองมึงดู
นั่นล่ะอยู่หมองวักๆนั่นอยู่หมองวักไปเวิบ
โอ้ที่มาต้น
เอานี่เด้
หัวหัวไอ้นั่นล่ะ
ที่มีจอมปลวก
จอมปลวกก็มี
ค่ะ
นี่บ่แม่
จ้า
จอมปลวกก็มีเด้อครับนี่
โอ้คุณแม่เพิ่นมา
เบิ่ง
อืม
เอา
คักๆเบิ่งเอา
โอ้ให้แม่แล้วมาเบิ่งอ่ะ
สามบนเจ็ดล่าง
อืม
น่ะแล้วค่อยเบิ่งแม่
โอ้ยแม่นเอา
เดี๋ยวเพิ่นบอกให้เราบอกก่อน
ที่ครับเดี๋ยวเอาให้แม่เบาก่อนเนาะ
นั่นล่ะแต่แต่ว่าก็บ่ทันปรากฏนี่นี่
อืม
ครับ
แต่ว่ามือเพิ่นมาหั่นปรากฏเห็นบ่เขาเจ้าก็ถ่ายเอาเบิดล่ะเพิ่นก็ถ่ายเอามือเช้ามามาเบิ่งก็เลยบ่เห็น
ค่ะ อืม
ก็เลยชี้เพิ่นเบิ่งว่าหมู่เจ้าตัวหยังอยู่เทิงๆนี่เขาเจ้าว่าเลขสาม
ค่ะ
ทั้งอยู่อยู่อยู่พื้นอยู่นี่เด้ล่ะทั้งใต้มานี่มันว่าเลขหยังเลขเจ็ด เออกัดว่าจั่งซั้นก็ข้อยก็ว่าคือกันซั้นดอก
สามบนเจ็ดล่างได้แล้วเนาะแม่เนาะ
รถเขาเอาสามเจ็ดรถแล้วเนาะ
เอาจับใส่กันรถบ่
แม่น
อืม
เอาใส่กันรถเนาะเพราะว่ามันมันมันตัวหนังสือมันบ่มันเลี่ยงกัน
มันอยู่ติดกันอยู่ไหม
มัน
มันชี้กัน
มันคีกัน อืม เอาเอาสามเกียรรถเข้าไป
มันงุ้มหน้าลงมาใส่เลขเจ็ด
ค่ะ โอ้ นี่สมมติเลขเจ็ดเนาะ
มีสามอยู่ทั้งบน
เลขสาม
งุ้มทางหน้าลงมา
งุ่มทั้งหน้า
กินแบบนี้ช่วงหิวเขาว
สิเป็นประมาณนี้เนาะแม่เนาะ นี่นี่นี่เลขเจ็ดเนาะ เจ็ดจังสี่แมันบ่
แม่น
เลขสามสิมาจังสี่บ่
บ่บ่นั่นหงายขึ้นแต่ตัวหั่น
โอ้หายบ่ โอ้โอ้ยลูกก็ได้เนาะ นี่บ่สามจังสี่บ่
เออมันลงคือต่อเต่านั่นล่ะ
อืมมันจะเป็นคือต่อเต้า เอาเอาสิเขียนสมมติให้พี่น้องเด้อบาทนี่ เอานี่เลขเจ็ด นี่เลขสาม
นั่นล่ะเป็นจั่งซั้นล่ะ
สามคือต่อเต้านี่จังสิบ่แม่
แม่น
เออ เอาใส่กันรถแล้ว
เพิ่นก็
เนาะ
มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ
เราสามเจ็ดแล้วเหรอ
สามเจ็ดรถง่ายๆ
อืม
หนูผู้ใดอยากวิ่งก็วิ่งสามวิ่งเจ็ดแต่ว่าห้ามาจับดึงใส่กันเป็นสามเจ็ด
แมน นี่นี่เด้ อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ แม่ละว่า
อันว่างหันเนาะมันเก้ามันออกอยู่นี้
ค่ะ
เลขเจ็ดมันออกอยู่พุ่นก็ถือว่าเก้าเจ็ดนะ
โอ้อยู่คนละหมอง
อยู่คนละหมอง
ค่ะ
เจ้าของกับหัวซาดอกแล้ววะก็บ่ไปว่าหยังบ่ซื้อบ่หยัง
<coughs> บาดนี้ละบัดคุณแม่สิได้หัวซ่า อืม
<laughs> เอาบ่ได้หัวซามาโดดเดี๋ยวดิ
ครับหัวซ่าบาดนี้ล่ะคุณแม่
ค่ะ
แต่พวกลูกมาพุ่นแล้ว
เอ้ย ครับ
เอ้ย
เพราะว่ามันก็จะได้เริ่มต้นเนาะ
แต่ว่าที่เวียนนินิมิตนี่แน่นอนเลยนี่คันคันเบิ่งเลขพระพุทธรูปโลดเด้อมันสิออกตัวใดก็คืออยู่หั่นละโลด
โอ้ ให้ไปเบิ่งทำนายเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
เออ
โอ้
เลขพระพุทธรูป ให้ไปเปิด
ถ้าเปิดทำนายพระพุทธรูป
หนังสือเบิ่งเบิ่ง
แอดมินบ่ได้ถือมานำบ่ไอ้หนังสืออัน
ทำนายฝัน
ทำนายอ่ะเออ
บ่จ้า
บ่ครับ
ค่ะ
<laughs> บ่ได้เด้อบัดนี้สำนัก
อืม
อัน
ต้องพกตลอดบ่แม่พ่อ
ครับมันพพกฮอด
เอา
พรหมศาสตร์เออพรหมศาสตร์พกอยู่ดอกล่ะเพราะว่ามันอยู่ในโทรศัพท์ของเราพรหมศาสตร์
เอา
ฝันเห็นพระพุทธรูปนี่บ่
เออนั่นละ
ทำไม้สามอยู่บนเจ็ดอยู่ล่าง
แม่น
แอดมินหลายๆแอดมินก็ต้องมา
ว่าแม่นเลข
ได้ค่ะ
ผสมกันหลายๆถือมาคุณแนวตัว
เบิ้งได้เบิ้งได้ค่ะเดี๋ยวติดเช็คให้
เออที่พระพุทธรูป
เบิ่งอยู่ในอ่ะ
เออมันอยู่ในหันแล้ว
อ่านั่นละอยู่ในหันละครบหมดนะ
ผมว่า
ค่ะ
บางสมาธิ
แต่ผม
ในร้อยปีอยู่หันละ
แต่ผมจำบ่ผิดนี่มี
กลางสมาธิ
บางสมาธิเลยล่ะ
สองเจ็ด
อืม
พระพุทธรูปอะ
ใหญ่พร้อม
แต่ตามปกติเด้นี่
อืม
แต่ว่าเพิ่นไอ้ตัวเนี้ยหันเพิ่นไปเอาอัน
แต่ว่าก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
อ้ายเงื้อน้องเพิ่นมาตอกแป้นซอยมีผู้ชายแค่สองคนแม่ยิ่งผู้เดียวคือแม่
ครับ
แล้วก็พระไอ้ปางสมาธิ
เพิ่มมามาใกล้แล้วก็ไปเพิ่มสำนักสงฆ์ไปหลังอบตนี่บรรทัดนี่
ไปอยู่ปู่
บ่
ไปอยู่ครับ
พ่อ
เออเดี๋ยวผมนี่ให้มาซ้ำเป็นล่ามละแต่ก่อน
อืม
เป็นล่ามแต่ก่อนนี่นี่ละพ่อหน่อยหน้าเหนือซุ้มสาวดอกคูณซุ้ม
อืม
แม่รัศมีซุ้มหยัง
ปางอีหยังกับแม่
พ่อเป็นจ้ำแม่นบ่จ้ะ
กลางสมาธิ
แม่นจ้ำบ่เพิ่นเอิ้น่จ้ำบ่
บ
มา
บ่แม่นจำแต่ว่าเป็น
บ่แม่น เป็นซื้อเป็นร่าง
ครับ
ผ่านเพิ่นมาเทียมได้นี่
เป็นร่างพาน
โอ
อ้ื
ค่ะค่ะ
ม
อ่าเป็นร่างพาน
พอหน่อยหน้าเหนือ
คัน คัน
ครับพอหน่อย
หน่อยหน้า
สิว่า
หน้าเหนือแต่ก่อน
เหนือ
คันสิว่าพ่อเป็นทรงแม่นบ่จ้ะทรง
พอหน่อยหน้าเหนือ
ครับเป็นเป็นร่าง
ทรงเนาะ
แต่ว่าเป็นร่างที่ว่าบ่แม่นบ่แม่นไอ้ร่างประจำอยู่วัด
นี่นี่นี่แม่
ค่ะ
อืม
หือ
คือว่าร่าง
เบิ่งดูลูกเลขนำโชคฝันเห็นพระพุทธรูปปางสมาธิแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
เออนั่นแหละ
อืม
โอ้โหไปเสร็จละนี่ค่ะเลข
ตัวใดตัวใด
หือ
อันนี้คุณแม่เบิ้ง
หือ
เจ็ดกับ
เจ็ด
หือ
แปด
เจ็ดกับแปด
บ่
แปดศูนย์
งานปาง
แปด
นี่ค่ะ
สมาธิ
ศูนย์
นี่มันจะแม่นมัดนี่ค่ะ
อืม
เออนั่นแหละ
ค่ะ เจ็ดเจ็ดหกห้าเจ็ดโอ้เก้าเจ็ดสามศูนย์หกสามตัว
อืม
นี่ล่ะ
ฟังสมาธินะครับ
เอาบ่
ค่ะ
จังว่ามือ
เขียน
มานี่แล้ว
เขียนเลย
มาหาแม่นี่แล้วก็
เขียนนะ
เพิ่นว่าเลข
ว่าสิไปหา
นั่นน่ะ
เลข
หลวงปู่พุ่นละว่า
คุณแม่เราก็เห็นเจ็ดแม่นบ่
เลขอยู่ในนี่อืม
อ่า
เห็นเจ็ดระหว่างแปดกับสามเป็นเลขตัวเดียวกันนี่แม่
เพราะว่าแต่ก่อน
เด่นเจ็ดเด่นแปด
ก็ยังว่าแม่ว่า มันสามตัวนี่กับศูนย์กับสามกับอันนี้มันเป็นอันเดียวกัน
อืม
มาหานี่แล้วค่อยสิไปหา
ครับ
เด่นเจ็ดเด่นแปดเนาะแม่
หลวงปู่ว่าซั่น <laughs>
อยู่ในนี่
พอดีมาพ้อกัน
จ้ะ
ครับ
พอดี
เด่นเจ็ดเด่นแปด
มันก็มีสามพร้อมมัน
ธรรมดามหาเฮงกับเจี๊ยบ
อันอัน บ่ได้ฉีดยาดอกค่ะนำเลย
หนึ่งหกห้าน่ะ
พวกกับ
อืม
เพิ่นเป็นผู้ซื้อ
เจี๊ยบมา
ซื้อขันหมากไม้ ซื้อหมากไม้ซื้อหมากหยังใส่คู่ใส่ค่ายแต่ก่อนน่ะ
โอ้ครับ
ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดใดเฮ็ดนั่นอยู่หั่น เดี๋ยวนี้บอก พอดี
ไอ้ล่ะได้ถุงมาใส่เพิ่นใส่พร้อมตัวนี้
ไม่
มาใส่ให้พร้อม
แต่งให้พร้อมแล้ว
เจ็ดหกห้า
อืม
เอื้อยบ่ทันมาแต่ทามบ่ลูก
ไปขายแล้วเหลือสิบสองถุง
โอ้มันมันเหลือกะซ่า
เอาเอาอยู่อืม
อ่า
เราขายเบิดเราค่อยสิมาเอา
ค่ะ คุณแม่ฝันเห็นพระพุทธรูปปางสมาธิเนาะค่ะ
จ้ะ
ก็เลยเบิ่งในทำนายฝันนะคะ
เพิ่นเอาเอาเอาหินลูกรังนี่เฮ็ดน่ะ
ค่ะ
ตาเนียงกับอันน้องเพิ่นกับอ้ายเพิ่นน่ะ
ค่ะ
เอาหินลูกรังปั้น
ไปชั่วหรอก
เพิ่นปั้นแล้วแล้วตัวค่อยไปพ้อดอกว่าป๊าดพังลงมานี่ข่อยกวาดเอาคักคักว่าซั่น
นี่แล้ว นี่แล้วผู้ นี่แล้วผู้สิพา มาซอยสร้างบ้านสร้างเฮือนสร้างวัดสร้างว่าเฮาสามสี่วัดอยู่นี่
ครับ
โอสาธุเนาะ
<laughs> มา
สาธุ นี่นะคะเห็นมัดปะค่ะ
มาถือกันแล้วมาหากันเห็นกันแล้วนี่
เห็นเห็น
อ่าเลี่ยงหันมาเบิ่งเด้อค่ะอ่าให้คุณป้าคุณแม่จับไว้ให้นะค่ะ
อืม
อ่านี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นแต่ว่าตัวเลขที่ แม่จะเห็นลอยมาอยู่ต้นบกนี่ยังไม่เห็นนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวใกล้ๆเมื่อถ้ามีโอกาสจะมาตามอีกโค้งสุดท้ายนะคะ แต่เป็น เลขสามกับเลขเจ็ดนี่เดี๋ยวแม่ เป็นเลข
เลขสามกับเลขเจ็ดนี่มันขึ้นมืออัน โอ้อิหยังว่ามาเนาะ
อ๋อมี
สิบห้าคำวงหนึ่งนี่บ่แม่
อ๋อมีคนมาแล้ว
มีคนมาหลายอยู่หั่น
แม่ แม่เลยเห็นเลขสามกับเลขเจ็ดเนาะค่ะ
แม่บ่เห็นเพิ่นเห็น
อ๋อ ในส่วนตัวของคุณแม่วาลี่นี่ยังไม่เห็นเลขนิมิตเนาะค่ะเอาว่าเป็นเลขนิมิตเลขร้อย
อืม ยังบ่เห็น
แต่ว่า แต่ว่าแม่ชี้ให้เบิ่งนี่แม่นหยัง อันอยู่บนนี่แม่นหยังแม่ว่า
อืม
เขาเจ้าว่าเจ็ดอยู่บนอยู่ทั้งหัวนี่มันสามสาม
อืม
เอาหน้าลงเขาเจ้าว่า
อืม
ค่ะ คุณแม่
เขาเจ้าเห็นเอง
ค่ะ คุณแม่ยังบ่เห็น คุณแม่มิแต่ว่า อันนี้มันหยัง อันนี้มันหยังหมู่เพิ่นก็เลยเว้าเอง
จ้า
แต่ว่าในส่วนตัวใน ของคุณแม่นี่ยังบ่ทันได้เห็นเนาะค่ะ
จ้าจ้า
แต่ตัวเลขแนวทางใน
มันบ่ทันชัดเจน
ก็ยังไม่ชัดเจน
บ่ทันชัดเจน
แต่ว่าอันนี้เป็นเลขฝันเนาะค่ะแม่
จ้าจ้า
ฝันเห็นพระพุทธรูปปางสมาธินะคะ
จ้า
ก็เลยเปิดเบิ่งใน คำทำนายฝันเนาะค่ะ
ตำรา
ก็จะเด่นเจ็ดกับแปดนะคะสามตัวก็จะเจ็ดหกห้าสามตัวหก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 ออกสามตัวนางวดบางหนึ่งตอนนี้ค่ะ
อืมออกไปแล้ว
โอ้ยแกว่าเป็นหยังก็
อืม
งวดก้อนออกสามตัวนางวดนี้อาจจะออกสามตัวท้ายก็ได้เนาะแม่เนาะ
มันมันเป็นไปได้เบิดซุอัน
ลอตเตอรี่ แมนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นบ่ได้ไปเบิดซุอันคือกัน
แมนค่ะจังว่าถูกพิษ
ให้ให้ไปเป็นแนวทางใช่
แมนค่ะ ถูกพิษกับบ่ว่ากันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้า
เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ
เอา เราก็จะได้มาตามคุณแม่อีก
จ้า
ครั้งหนึ่งเพราะว่าเรานิมิตกับบ่ท่านนิมิต
ส่วนมากเลขนิมิตของคุณแม่สิแม่นเนาะค่ะ
แม่นแม่นจ้าแม่น
ส่วนมากจะเป็นเลขนิมิตนะคะ
นิมิต
อ่า
เลขบังเอิญนี่แฮ่งแม่นเด้อ
กัน กันนิมิตแล้ว
เลข
นั่นเลข
ครับ
บังเอิญสิค่ะ
บังเอิญอีก
อืม
อืม
เดี๋ยว
ย่างไปนี่พ้อโลด พ้อได้แม่นโลด
เออ นั่นเอิ้นเลขบังเอิญแม่นบ่แม่
นี่
แม่น
นี่
ย่างไปไปเห็นเลย
เอา
คุณแม่นี่แบบเดียวกันกับผม
ค่ะ
อืม
ไอ้
งวดสิบสี่ก็บังเอิญ
หลวงปู่ หลวงปู่เพิ่น
แม่ผมจับให้
เพิ่นคิดค้นแบบ
ครับเห็นว่า
งวด งวดสิบสี่ก็บังเอิญ
คือจัง
ค่ะ
เป็นได้ครับ
เพิ่นอันนี้คัน
ค่ะ
เอ้า นั่งอยู่รถเนาะ กูสิแกะเบิ่งอันนี้ก็น่าซั่น
คันเกิดขึ้นมาเนี่ย
บ่เห็น
แกะแล้ว
หึ
โตท้อเพีย
คันเกิดขึ้นมาเนี่ยแม่รถ
อืมเห็นโหลดดีค่ะ
แม่น
เนี่ยก็ยังเอาอยู่ในนี่ให้เบิ่งก็ได้ไอ้เพราะว่าไอ้ที่ผ่านๆมาเนี่ยขนาดลูกเคยนั่งเฝ้ายังสิลูกเคยถูกพันคุณพันเหมือนในก่อนเลขเขาสิมาดังมา
แต่ ในมาในมือนี้เนาะค่ะ
มาปิดเจ้ามือปิด
ยกตัวอีกน้อยนึงน้อยนึงเออ
ก็ได้ตัวเลขนะคะ ตัวเลขแนวทางจากคุณแม่วาลี
พันคุณพันสองเท่า
ไปพิจารณาเบื้องต้นก็คือเป็นเลขฝันนะคะ
เดี๋ยวนี้เกือบหมดแล้ว
เป็นเลขที่คุณแม่ฝันเห็นพระพุทธรูปปางสมาธินะคะ และกับเบื้องในทำนายฝันก็จะได้ตัวเลขนะคะ ตัวเลขเจ็ดหกห้านะคะและหกหกหกนะคะสองตัวแปดศูนย์เก้าเจ็ดและสามศูนย์เด่นเจ็ดกับแปดนะคะ ส่วนเลขสามกับเลขเจ็ดที่คุณแม่ว่านั่นคุณแม่บ่ท่านได้เห็นนะคะ เป็นอีกมันมีคนมาเห็นนะคะ คุณแม่บอกว่าให้ล่อมาตามเนาะค่ะล่อมาตาม เดี๋ยวใกล้ๆโค้งสุดท้ายนะคะ ทางแอดและทีมงานเนาะค่ะก็จะมาตามเลขนิมิตของคุณแม่นะคะกับบ่แน่อาจจะได้เลขบังเอิญนำเนาะค่ะแม่
จ้ะ
เลขบังเอิญนี่
แม่น
โอ้
เลขบังเอิญบัง
เลขบังเอิญกับ เลขซึมนี่ โอ้ แม่น
เลขซึมเลข
ค่ะ
เลขซึม
บังเอิญเอาเฮาค่อยมาตามเลขบังเอิญกับเลขซึม
ครับ
เลขซึมนี่ก็คือเลขกระซิบ
เออ
แม่น
โอ้
เลขกระซิบ
เออ
เลขซ้ำเลขซ้ำ
อืม
เลข
แม่
เนาะแม่
เอ้า
เอิ้นเลข
เนาะแม่เนาะ
คืองวดเราบอกว่า ซื้อสิบห้าสิบห้าไปซื้อสิบห้าเด้อยาย
นั่น นั่น นี่แหละคือกระซิบนะคะ
ไปซื้อก็ถูก
นี่คือซึมของคุณแม่
กระซิบ ซึมอืม
เออคุณแม่เอิ้นกะเอิ้น
เอิ้นซึม
ก็
ซึม
เออ
ภาษา
ค่ะ
อัน
ภาษาเราว่าซึม
บ้านๆค่ะ ซึม
คันแม่นอันนั้นเขาก็ว่ากระซิบ
ค่ะ เลขกระซิบเลขซ้ำ
อ่า เลขกระซิบเลขซึมเลขแบบว่า
ครับ
อันแม่ก็ปล่อยวางมาโดนแล้วเดะ
คล้ายๆนิมิตเลขบังเอิญ
ค่ะ
เลขบังเอิญส่วนมากมันจะออกตรงๆเลย
กว่าสิได้บังเอิญนี่ อีแม่ปล่อยวางมาโดนเดะ แม่บ่บ่บ่
แห่งมาบังเอิญ
บ่ บ่ บ่ถามหาเพิ่น บ่ถามหาเลข
โอ้ค่ะ
บ่ได้ถาม เจ้าของก็บ่ซื้อ
ค่ะก็บ่หัวซ่ามาโดนแล้ว
แม่น
แต่ว่าเพิ่นก็มาให้เห็น
มา
มาซึมมาบังเอิญอยู่
แม่น
จ้ะโอ้เพิ่นอยากให้ได้เนาะแม่เนาะ
แต่ว่ามันบ่บ่มีบ่มีวาสนาสิซื้อได้ดอก
ค่ะ
เพราะว่าใจมันบ่ไปนำ
ค่ะค่ะเอาบอกบุญไปโมพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นนี่ล่ะ
จ้ะ
หาเพิ่นโชคเพิ่นหมาน
ใจใจมันบ่ไปนำ
ค่ะ
แต่พอตู้อยู่เฮือนบอกซื้อเราก็บ่ซื้อเราไปซื้อตัวของเรามักพุ่นไปจังซั่น
ค่ะ
ก็มันสิบ่ได้กินกัน
จ้ะเอาขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ จ้า
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
ขอบคุณ
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มา ค่ะมา
เออเดี๋ยว
ก็ได้ตัวเลขแนวทางไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี อยู่คือเก่าเดี๋ยวโค้งสุดท้ายสิพามาตามเลขซึมคุณแม่
ฟังคุณพ่อเขา
เดี๋ยวก็สิได้อันนั้นอยู่สิสิสิได้ซ่อมๆมึงอยู่ดอก
เลขซึมกับเลขอ่าบังเอิญเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่าขอบคุณคุณแม่หลาย ๆ จ้า
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ครับ
อ้าว
เลขซึมคือเลขกระซิบ
เราบอกโทรศัพท์นะให้คอยไปฟัง
เล็กแล้ว
คุณจะไปรู้บ่พ่อพอดีพ่อ
แต่ว่าแม่นอีหยังเว้ย
แอดมินเพิ่นมาพอดีเนี่ยก็เลย
นั่นล่ะคือว่า
ไปรับโทรศัพท์
อยู่เนี่ย
ไปไปเอาอันบักแตง
เอาบักแตง
เอาเรียกบักแตงบ่
เดี๋ยวจะได้มาอีกอยู่รอๆใกล้ๆนั่นแม่
เราเรียกบักแตง
บักแตงมัดพอดีล่ะ เอามาซื้อบักแตง
ทีเดียว
ก็พอดีเราได้บักแตง
ตัวนี้ไว้คุณแม่เอาเนี่ยไว้คุณแม่กินเด้อนี่แบ่งแบ่งแบ่งบ่
ไป
แบ่งเอาแล้วได้กิน
ว่านั่นไปก็ได้ตัวไปเอาน้ำของไอ้ตรงไอ้ตั้มของไอ้น้องไปผมก็ได้ตัว
เอาแม่ เราบ้านพ่อเยี่ยมอยู่ไกลเหรอคะ
นึง
เขาไปทางเชียงหวางคุณเด้อ
กับพ่อสำเนียงนี่ยังไงนะ
พอสำเนียงอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านนี่บ่แม่
อยู่ในบ้านมุ่งมนนี่ละโน่นสาดนี่ละ
เดี๋ยวแล้วเอา
ผู้สิไป
คุณแม่
ยายสิไปกวดเอาดินเพิ่นนี่ละ
เอาเอาอีกวะ
ไปหาอยู่บ่ไอ้พ่อทำเนียงคันไปสิพาไป
ก็อยากไปอยู่พ่อ
แต่ว่าไอ้
ทำแต่มัน
ก็ต้องไปค่ะมันสิค่ะ
ไกลบ่
บ่ใกล้นี่หรอกในบ้านนี่
หมู่บ้าน
อ๋อก็ว่าแล้วก็ไปแล้วเนาะ
ไปเนาะ
แต่ว่า
ทำสิไปเฮ็ดหยัง
คันไปผู้
ต้องไป
ไปผู้นี่ก็
เพิ่นว่าเพิ่นหมันอยู่เรื่อยตัวเพราะสำเนียงนะ
โอ้
ก็
บางหันเพิ่นก็ได้ว่าได้เป็นอันนั้นพุ่นตัว
กระบงแล้วบ่
ว่า
ผู้ใดว่าได้ยินว่าว่าได้เป็นแสนพุ่นตัว
ผมสิ
บางงวดก่อนว่าได้หกหมื่นมาพุ่นตัว
อันปูนี่มือรุ่นได้บ่พ่อ
ได้ครับผม
เพราะว่ามัน